สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วมื้อนี้ต้มแซ่บมาม่า จัดไปจัดไป ตามหิวตามอยาก หลังกลับบ้านมาเวลาค่ำคืนมื้อนี้เนาะ นี่แหละครับ ใส่ลงไป ลูกชิ้นหมู นั่นแหละ กับหัวหมูหูหมูนิดหน่อยกับใส่มะเขือเทศลงไปใส่ลงไปเลย ต้มแซ่บต้มแซ่บเต็มสูตรเนี่ย เต็มสูตรบ้านๆเด้อแต่บ่แม่นอาหารภัตตาคารอาหารเมนูแซ่บบ้านๆพร้อมอยู่พร้อมกินเทใส่ถ้วยใส่ชามครับมาครับตั้งชามบิ๊กบิ๊ก เทลงไปเลยกำลังร้อนร้อนโอ้ยบิ๊ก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 เลย เต็มหิวเต็มอยากแน่นอน มาครับคนๆผสมให้เข้ากันก่อนเนาะนี่ กับลูกชิ้น นี่จะได้ทั่วถึงทั่วถึง หูยแต่เส้นเยอะเส้นเยอะเส้นเยอะ มาพูดไปพูดมามาชิมรสชาติ จะนัวปานใดเนาะสวบใส่ปาก ก่อนกินจัดเต็มจะพูดถึงเนาะ ต้มแซ่บนี่เขาจะมีความเปรี้ยวน้ำหนาแต่นี่ก็ ต้มแซ่บเส้นมาม่าเราต้อง ปรุงเครื่องปรุงเพิ่มเติมเนาะเพื่อจะได้ขึ้นชื่อ เมนูเส้นต้มยำนะครับ จวดจวดจัดไปตามชอบปรุงเพิ่มไปอย่างเดียวคือน้ำตาลทราย ผม ชอบให้มีหวานเพิ่มสักนิดหน่อยแต่พูดถึงความเปรี้ยว ความเค็ม สุดยอดอยู่แล้ว ขาดแค่น้ำตาลทรายใส่ไปแค่นี้ พอดีแล้ว ตามชอบตามอยาก สวบลงไปอีกชิมรสชาติ ว้าว จวดจวดเลยบัดเนี่ย ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรเพิ่ม พร้อมกินพร้อมแซ่บพร้อมนัวแล้ว จวดจวดไปเลย มา เติมผักลงไปถั่วงอกกับแตงกวา ซัดเต็มเต็ม อืมเฮ็ดกินอยู่ง่ายๆแต่ว่าสารอาหารครบห้าหมู่แค่นี้ก็แซ่บนัวมีประโยชน์แล้วครับอืมถึงจะเป็นอาหารบ้านๆบ้านนาลูกทุ่งปลาสายเปย์แต่มีคุณภาพนะเมื่อกินแล้วไม่ใช่กินแบบเล่นๆมีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วครับมาแซ่บมานัวนำกันเลยครับผมจวดจวดไปนำกันแซ่บแซ่บครับ